เออ เสียงเครื่องจักรในห้องไฟฟ้า เรียนรู้วิชาใจเราเต็มมั่มล้น ฝีกุดเงินไม่หยดไม่ท้าจน ทางชีวิตคนสร้างฝันอย่างกล้า สุพรรณบุรีที่นี่มีพยัง หุ่นจันทร์ขยับโลกเราต้องมุ่งมั่น สองมือทำงาน
ความโดดเด่นของหลักสูตรช่างควบคุมหุ่นยนต์ในงานอุตสาหกรรม ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการเปลี่ยนผ่านสู่ระบบการผลิตอัตโนมัติ ซึ่งเป็นหัวใจของอุตสาหกรรมยุคใหม่ตามนโยบายประเทศไทย 4.0 มีความเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ชาติ ด้านพัฒนากำลังคนรองรับเทคโนโลยีสมัยใหม่ให้สามารถทำงานกับระบบอัตโนมัติ และหุ่นยนต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สนับสนุนเป้าหมายอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคกลางตะวันตกครอบคลุมจังหวัดสุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม และกาญจนบุรี
เออ เสียงเครื่องจักรในห้องไฟฟ้า เรียนรู้วิชาใจเราเต็มมั่มล้น ฝีกุดเงินไม่หยดไม่ท้าจน ทางชีวิตคนสร้างฝันอย่างกล้า สุพรรณบุรีที่นี่มีพยัง หุ่นจันทร์ขยับโลกเราต้องมุ่งมั่น สองมือทำงานสองใจฝันสำคัญ สถาบันนี้สร้างทางเราฟอยฝ่าฟัน
สวัสดีครับ ผมนายเอกชัยเดชวิชา ตัวแทนผู้เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตร
จังหวะร่างใจฝีมาเราไม่
ช่างควบคุมหุ่นยนต์ในงานอุตสาหกรรม หลังจากจบการฝึกอบรม
หยุด
ได้นำความรู้และทักษะไปใช้ในการพัฒนา
ทุกวันเรียนรู้สู่เป้าหมายสุด
งานด้านการควบคุมหุ่นยนต์อุตสาหกรรม และสามารถ
สร้างอนาคต
ประยุกต์ใช้ควบคุมหุ่นยนต์อุตสาหกรรม
ที่เราตั้งใจพิสูจน์
ในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
กับทีม
ขอขอบคุณสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน2 สุพรรณบุรี
งาน ฝึกฝน ไม่เคยหยุด
ที่ได้จัดการฝึกอบรมในหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์อุตสาหกรรม
มองอนาคต ชัดมีแสงไฟ
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
สถาบันแห่งนี
จะมีหลัก้สูตรดีๆอย่างนี้
ทำให้ก้าวไกล
ให้เข้ารับการฝึกอบรมอีก เพื่อช่วยพัฒนากำลังแรงงานในสถาบัน
หุ่นยนต์เคลื่อนไหว ด้วยฝีมือใจ
สถานประกอบการ สามารถนำมาใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมขอบคุณครับ
ทุกความพยายามคือ
สวัสดีครับ ผมชื่อธกิจหัวไวนะครับ ก็มีโอกาสได้เข้ารับการอบรมจาก สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน2 สุพรรณบุรีเรื่องการดูแลแล้วก็ซ่อมบำรุงเบื้องต้นของตัว
ฝึกทักษะ ไม่ยอมให้ใคร
robot ก็ได้มา
ฝันของเรานั้นต้องทำให้สม
มีโอกาสได้ใช้ประโยชน์ใช้ความรู้ที่อบรมจากสถาบันมาในการดูแล robot
แรงวานฝีมือสร้างรูปไปทัน
ของโรงงาน ซึ่งเราก็ใช้ robot
ชื่อดวงการด้วยความตั้งใจ
ในกระบวนการการอุตสาหกรรมค่อนข้างจะเยอะ ก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับที่
จงว่าเราใจ
ให้ เปิดโอกาสให้ได้เข้าไป
ไม่
ศึกษาหาความรู้กับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 2ที่สุพรรณบุรี
ทุกวันเรียนรู้สู้ต่อมา
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ซ่อมรวมมันนาคตที่เราตั้งใจพิสูจน์ กับทุกมันฝึกฝนไม่เคย